สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ เจ เจ Auto Car จะมารีวิวรถบรรทุกเกรด A ให้ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับรถคันนี้เป็นรถ ISUZU FRR สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ เป็นตู้บรรทุก สิบ บาน เปิดได้รอบไม่มีเสากลางยาว หก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ปลายปีนะครับ เป็นรุ่นที่มีเซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันนะครับ สำหรับรถเดิมๆนะครับ จะมีกาวสีขาวนะครับ ใต้หัวเก๋งนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมสภาพภายในห้องโดยสารของรถบรรทุกคันนี้กันนะครับผมอุปกรณ์ภายในห้องโดยสารรถบรรทุกคันนี้นะครับ ครบถ้วนนะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับ เซ็นทรัลล็อก เบรกเทฟฟี่นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ วิ่งใช้งานมานะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการรถบรรทุกประเภทนี้ไว้ใช้งานนะครับ สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า นะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะครับ หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม ทางเต็นท์เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับผม สำหรับช่องทางการติดตามรถบรรทุกของทางเต็นท์เรานะครับ ก็จะมี สอง ช่องทางด้วยกันนะครับผมช่องทางแรกก็จะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ชื่อ JJ Autocar สอง นะครับ อีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็นช่องทางเพจ Facebook นะครับ ชื่อ JJ Autocar นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดดูคลิปนี้แล้วนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเต็นท์นะครับผม รถบรรทุกเกรด A นะครับ ต้องเต็นท์ JJ Autocar สำหรับวันนี้ ก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ